อดีตเคยแรง ตัวตึงโรงแรมรัตนโกสินทร์วันนี้มาเจอเลยตัวตึงโรงแรมอลิซาเบธโห
ไม่
อย่างเอาเลยว่ะแม่ชิ
ตัว
เด้งแบบตาต้อเลยอ่ะไม่ได้กินนานมากรสชาตินี้ตั้งแต่เด็กๆพูดก็พูดที่ไหนเขาให้ปลายวงเบลอขนาดนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมคะว่า
ทอดด้วย
สามสิบห้า ปีผ่านมาของขึ้นราคาหมดแล้วอันนี้รู้แล้วเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเกษียณสำราญแม่ชิก๊อตจิวันนี้คือสดใสมากคือแบบพวกเราแต่งตัวกันน่ารักมากเลยวันนี้
นักท่องเที่ยวค่ะ
เป็น feel นักท่องเที่ยวโอ้โหตื่นเช้ามาคือใส่ก่อนนะเสร็จแล้วบอกว่าอ่ะเธอต้องใส่ตัวนี้จะได้แบบเข้าคู่เป็นแบบคู่แม่ลูกฮะ
จะให้แม่สวยคนเดียวได้ไงล่ะคะอืม
ใช่ไหมโอ้ยอย่างนี้แหละแม่ลูกกัน
ก็ต้องสวยสวยคู่นะอืม
สวยคู่วันนี้เป็น feel นักท่องเที่ยววันนี้พามาเที่ยวโรงแรมดีกว่าเอาจริงๆแล้วอะสมัยก่อนน่ะหลายสิบปีเลยเนาะสถานที่ท่องเที่ยวเขาเนี่ยก็คือมักจะเป็นที่โรงแรมอาจจะเป็นพวกไนท์คลับหรือว่าอาจจะเป็นพวกผับพวกบาร์ที่อยู่ในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เนาะ คุณแม่เคยไปเที่ยวไหมทำไมมันแบบ feel sad อีกแล้วดึงดราม่าอีกแล้วคุณแม่เคยไปเที่ยวไหมสมัยก่อน
สมัยก่อนเที่ยวเหรอ
อืม เออ
ก็ไม่เชิงเป็นเที่ยวเหมือนกับว่ากับป๊า
อืม อ่า
ป๊าก็จะมามามาที่บ้านอ่ะ แล้วก็อาม่าอะไรอย่างเงี้ยมาหาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม
แล้วสมัยก่อนที่บ้านร้อนยังไม่มีแอร์
อืม อ่าอืม
ไม่มีอันจะกิน
อืมเอาละอืมเล่าให้ฟังเฉยๆอืม
แล้วเวลา ก็ ป๊าเขาอยากให้แม่กับอาม่าเขาสบาย
เอ
ก็จะพาไปนอนโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
อ เอ อ
เพื่อไปรับแอร์เย็นโรง
ป่าปะ
โรงแรมรัตนโกสินทร์
งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปโรงแรมรัตนโกสินทร์กันค่ะ วันนี้พามาอีกหนึ่งโรงแรมที่แบบว่าอยู่ยั้งยืนยงเขาบอกว่าภายในการตกแต่งคือเหมือนเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเลยคุณแม่โรงแรมเอลิซาเบธแถวนี้มันเขามันน่าจะเรียกว่าประดิพัทธ์ซอยห้าไหม
อื ม อืม
ย่านประดิพัทธ์
สะพานสะพานควาย
ไฟมองไปทางอื่น อย่าหันไปทางนี้มีหนึ่งอย่างฉันไป search Google มาค่ะหนึ่งก็คือว่าขึ้นว่าโรงแรมอลิซาเบธสองก็คือว่าโรงแรมอลิซาเบธลาดหน้าก็คือว่าขนาดเลี้ยวเข้ามาตรงป้ายข้างหน้านะยังเขียนว่าลาดหน้าอลิซาเบธอะใครมาแล้วไม่กินของเขาอะเสียมารยาทนะเดี๋ยววันนี้นะคะ
เออ
ก็คือไปกินบัวลอยไข่หวาน เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะโรงแรมอลิซาเบธค่ะ
จ้า เชิญค่ะ
เออเชิญค่ะตอนแรกเป็นนักท่องเที่ยวตอนนี้ก็คือว่ามาต้อนรับละ
ขึ้นทางไหนคะเอ้ย
ขึ้นทางนี้สิ เร็ว
ลำบากค่ะมันลำบากลูกคนละข้างไหม
อ๋อเหรอ ไม่มีใครห้ามเลยกะ
ไปเดินคนละข้างไป
ปล่อยเนาะ มาเดินคนละข้างด้วยอ๋อเดินคนละข้างเออเดิน feel แบบพร้อมนะหนึ่งสองสาม
เอาจริงหรือเปล่า เอาแล้วเขาจะเข้าทางไหนเนี่ย
ตอนแรกตอน ไม่ ตอนแรกพี่เขาอะเตรียมจะมาเปิดฝั่งเดียวปรากฏว่าต้องเรียกเพื่อนละมึงมึงมึงมันเข้าสองทางมึงมาช่วยกูหน่อยเปิดสองฝั่ง พอเดินเข้ามาบริเวณนี้เขาจะเป็นล็อบบี้ใช่ไหมเขาก็จะมีเป็นแบบเป็นเลาส์เป็นแบบร้านอาหารเป็นคาเฟ่อะไรอยู่บริเวณนี้ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบ coffee shop สมัยก่อนก็จะเรียกว่า coffee shop เนาะคุณแม่เนาะ
เออแต่เราคราวที่แล้วไปเที่ยวชัยภูมิไง
ชัยภูมิ
เออโรงแรมเขาจะแนวนี้เลยนะที่นั่นอ่ะเออ
อ่ะคล้ายๆอย่างนี้เออเป็นโรงแรมแบบนี้แล้วอ๋อแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเหมือนเป็นร้านอาหารเนี่ยอะ
ร้านหน้าเส้นกรอบ
อ่ะยังไง โรงแรมนี้ไม่มีห้องพักนะคะมีแต่ราดหน้ามาถึงคือไม่ได้นอนนะคะได้กินราดหน้าอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่ง
มีค่ะมีห้องพักเออแต่มาว่า
มีห้องพักค่ะคุณเป็นใครคะเนี่ย
ผู้มาทานร้านหน้า
ผู้ประทานผู้ประทานร้านหน้าไปกันค่ะ มานั่งอยู่ที่ร้านอาหารแล้วคุณแม่ขาการตกแต่งพูดตรงๆก็คือเหมือนเป็นแบบสมัยก่อนเลยอะเป็นโรงแรมสมัยแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วแบบนั้นเลยใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ ไม่ได้ไป
งั้นถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าทำไมที่นี่เขายังตกแต่งสไตล์นี้อยู่นะไม่ได้มีการ renovate เดี๋ยวเชิญเจ้าของมาดีกว่านะคะเรียนเชิญค่ะคุณเปาสวัสดีค่ะ คุณเปาถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คุณเปาเป็นเจ้าของที่นี่เลย
ใช่ครับผม
โอ้โหตอนที่เป็นเจ้าของคืออายุหนึ่งขวบนะคะตอนนั้นคุณเปาเป็นรุ่นที่เท่าไหร่
รุ่น
สอง ครับผม
เป็นรุ่นที่สอง
ครับ
ทำไมถึงชื่อโรงแรมอลิซาเบธ
เป็นชื่อที่ทางครอบครัวเป็นศาสนาคริสต์ อย่างเงี้ยครับก็เลยนับถือทางด้าน
อ๋อค่ะ
เอ่อ นักบุญเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ อย่างเงี้ยครับ ก็เลยเอามาตั้งชื่อ
อืม
อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อก็เลยเป็นโรงแรมอลิซาเบธโรงแรมอันนี้ก่อตั้งขึ้นมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ สามสิบห้า ปีครับ
การตกแต่งคือเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับ ก็จะเป็นคลาสสิก Vintage เงี้ยครับผม
ค่ะ ถามว่าทำไมถึงไม่ renovate หรือว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยนแปลงคงรูปแบบนี้ตลอด สามสิบห้า ปีที่ผ่านมา
อ๋อ ก็ว่าเราอยากจะรักษาเอกลักษณ์ของเราเอาไว้ อย่างเงี้ยครับผมก็มันจะเป็นสไตล์คลาสสิกที่หา
อืม
หาได้ยากแล้ว เงี้ยครับผม
ค่ะอืม
อืม
ก็เลยอยากจะรักษาคุณค่าตรงนี้เอาไว้ อย่างเงี้ยครับ
ดี ดีค่ะ
อ๋อใช่ไหมฮะ
ใช่ เพราะว่าดี
ดีไหม
เพราะว่าแนวนี้ก็ไม่มีใครก็มาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ใช่ไหมฮะอื
เออแล้วเขาก็ยังสวยอยู่ตกแต่งแบบดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ม ค่ะอืมอันนี้เหมือนมาประกวดเนาะตอนนี้เป็นแบบเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมาวิจารณ์ดีค่ะนี่คือดีเลยนะคะอ๋อแสดงว่าที่นี่นอกจากจะเป็นโรงแรมแล้วเป็นร้านอาหารแล้วก็ยังเปิดให้บุคคลภายนอกเข้ามาอย่างสมมติว่าเมื่อกี้มีถ่ายซีรีส์ซีรีส์ถ่ายละครอะไรก็คือมาเช่าพื้นที่ได้
ค่ะ อืม
มีครับผม ก็มีหลายแบบครับ
อืม ครบวงจร
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เด่นเลยของที่นี่ก็คือราดหน้า
<chuckles> ครับ
search ใน Google เจอราดหน้า
ครับผม
ตรงประตูข้างหน้าเจอราดหน้าจะเข้ามาในร้านเจอราดหน้า
ใช่ครับ
ราดหน้ามันเด็ดดวงยังไงคะ
<chuckles> ก็มันจะเป็นสูตรโบ
ก็
เอ้าคุณรู้เหรอคะ คุณคุณรู้เลยเหรอคะ
เปล่าค่ะ
อะ
เดี๋ยวต้องลอง
อ๋อเดี๋ยวต้องลองเป็นสูตรโบราณ
เป็นสูตรโบราณ สูตร สามสิบห้า ปี มาจากต้นตำรับเนี่ยจะมาจากทางกวางตุ้ง อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ก็คือเส้น เส้นจะพิเศษกว่าที่อื่น คือเราจะเอาไปทอดกรอบครับผม
ยังไงคะ อืมอุ้ยนี่แหละราดหน้านะเส้นถ้าก่อนเอาไปทอดมันจะมีความกรอบๆมาราดกับน้ำที่เป็นราดหน้าเนาะเส้นทอดอร่อยมากอร่อยมากอย่าว่าแต่ไม่เคยกินเลยไม่เคยมาโรงแรมนี้ด้วยครั้งแรกเลยค่ะคุณเปาค่ะที่เคยมาโรงแรมนี้โอเคงั้นเดี๋ยวจะลองสั่งราดหน้ามาชิมดูแล้วก็อาหารอื่นๆมาชิมดูว่าอร่อยแค่ไหนนะคะยังไงขอบคุณคุณเปามากเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปถามเมนูอื่นที่แนะนำ
เมนูอื่นที่แนะนำไงโปรดิวเซอร์มาละนอกจากราดหน้า
อืม
ก็มีหลายตัวนะครับที่อร่อย ก็จะเป็น เอ่อ ทอดมันกุ้งครับเอ่อ
อ่า
ปลาช่อนแกงส้มแป๊ะซะครับแล้วก็จะมีพวกข้าวอบสับปะรด
จ้ะ อืม
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนพวกเนี้ยครับผม
โอเค
ก็พวกนี้ขายดีครับ
อืม ค่ะเอามาอย่างละสามชุดเลยค่ะเดี๋ยวจะเลี้ยงเพลพระด้วยอะไรด้วยได้โอเคอ่ะเดี๋ยวลอง
ครับ ได้ครับ <chuckles> ครับผม
ค่ะ
ชิมดูได้ค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะคุณขา
ม็อกเทล
ม็อกเทลโอ้คุณแม่สนใจเป็นม็อกเทลเออเมื่อกี้เอาเมนูมาเปิดดูมีอันนึงน่าสนใจมากเป็นม็อกเทลต้มยำ
อ๋อยินดีครับ ครับ
ต้มยำ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรของทางโรงแรมที่คิดค้นขึ้นเอง เงี้ยครับก็
ฮะ
อืม
คือมันแปลกใหม่ดี อย่างเงี้ยครับผม
อืม
ค่ะ
ก็หาทานได้ยาก
โอเค
ใช่ แปลกไม่เคยเห็นเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะไม่เคยเห็นเลย
เห็นแต่แบบต้มยำกุ้ง
ที่เป็นอาหารแต่ว่าอันนี้เป็นม็อกเท
ใช่
ครับ
ลค่ะยังไงแอบหยอดเหล้าให้คุณแม่นิดนึงก็ได้จะได้ลื่นๆได้นะ
อืม
<chuckles> ครับ
ฮะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีคำถามอะไรอีกไหมคะ
อ่า ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อมีแล้วค่ะ
อาจจะจะไปดูห้องพัก
<laughs> ไม่มีคำถามแต่จะขอเขาไปดูห้องพัก <laughs> เดี๋ยวคิดก่อนได้ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ มาแล้วคุณแม่อาหารอาหารโอ้โหโอ้โหตื่นเต้นจนแบบ
อาหารเฉยๆไม่มีอาหง
เอออาหารมาแล้ว
อาหงไม่มาได้ยินเสียงไฟมันปุบปับปุบปับ
โปะปะโปะปะโปะปะอันนี้ก็คือเป็นปลาช่อนแกงส้มแปดซะนะจ๊ะแล้วก็เป็นทอดมันกุ้งแล้วก็อันนี้เป็นข้าวอบสับปะรดแต่ว่าปกติข้าวอบสับปะรดเราเห็นมาในสับปะรดเลยเนาะแต่ว่าที่นี่มาในหม้อดินอืมน่ากินน่ากินชอบชอบนะคะแล้วอันนี้เป็น
เออ น่ากินชอบ นั่นแหละ ห่อหมกมะพร้าวอ่อน
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนแล้วทำไมก็คือว่าเจาะเอาไอ้มะพร้าวเนี่ยมาใส่ห่อหมกใช่ไหมแล้วเขาก็มีน้ำแยกมาให้ด้วย
อืม โอ้โหก็ไม่ทิ้งเสียเปล่าไงคะเออเดี๋ยวกลัวลูกค้าก็ทวงหาน้ำมะพร้าวเออใช่ไหม
เออ ใช่ไม่ทิ้งเสียเปล่า อืมไม่มีลูกค้าคนไหนหรอกมีลูกค้าคนนี้แหละที่โทรหาจริงๆแล้วก็นี่ไฮไลท์ของเขานะคะนี่ก็คือราดหน้านะเดี๋ยวตักให้ดูราดหน้าของเขาที่บอกว่าเส้นที่เขาเอาไปทอดเส้นกรอบเนี่ยนี่นี่อันนี้ไม่ใช่แบบเป็นไอ้
อ่ะอะไรตังมาตังมาตังมา
นี่นี่ นี่เส้นตักมาเลยเนาะโอเค นี่มันจะเป็นเส้นเส้นกรอบที่เขาเอาไปทอดแบบนี้ขออนุญาตนะโอ้จานหนักไม่ยกแล้ว
มัวแต่เขี่ย อ่า
ฉันชอบมากฉันชอบกินราดหน้าที่มันเป็นเส้นทอดมากเลยอะแต่ว่าอันนี้มันอันนี้ไม่ใช่เส้นนะกุนอันนี้คือปลาแล้วก็จะชอบกินเห็ดแล้วก็จะชอบกินแครอทแล้วก็จะชอบกินปลาหมึกแล้วก็จะชอบกินกุ้งเออทุกอย่างแหละทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย ไปก่อนนะ
ไปเลย
อืม อืม
อร่อยไหมปวดฟันเหรอ
แม่เสียง
เสียงไหมเสียงกรอบ
ความกรอบอืม
อันนี้กินแบบยังไม่ปรุงนะ อืมอร่อยเวลาเอาเส้นไปทอดใช่ไหมมันจะมี texture ความกรุบกรอบเนาะแล้วก็มีความเหนียวนุ่มของเส้นอยู่ด้วยยิ่งอร่อยแล้วเวลาเราไปทอดน่ะอีน้ำซุปอะอีน้ำราดเขาอะมันจะซึมเข้าไปตามแบบเนื้อสัมผัสของเส้นที่ทอดแล้วอะอร่อยแล้วเป็น feel แบบเหมือนมีกลิ่นกระทะเวลาเราผัดอะมันจะยิ่งหอมเข้าไปใหญ่เลยขั้นด้วยม็อกเทลดีกว่า
นี่ นี่คือม็อกเทลต้มยำ
ม็อกเทลต้มยำคุณผู้ชมดูนะมีทั้งอะไรตะไคร้มีทั้งพริกนี่นั่นนู่นข้างล่างมีเหมือนเป็นข่าเป็นอะไรเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างสีนี้น้ำมะขามเปล่า
ไม่รู้อ่ะฉันว่าขอให้คนก่อนตำก่อน
ต้องคนเหรอ
เออตำตำคนคนก่อนกวนๆหน่อยเอาบนลงล่างล่างลงบน
ไม่ไม่ต้องเอาลงไปสิ
เอาลงไปเฮ้ยนั่นตะไคร้ เป็นไง
มันดูดไม่ออกด้วยถ้าเผื่ออยากให้ดูดออกนะต้องไปทะลวงไส้มัน
อืมทะลวงไส้อันนี้ดารานะคะ
เออ ทำไมอ่ะ
ดาราแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะบอกให้อืมอันนี้สตีฟสตีฟชินะ
อืม ดู ดูหรือเปล่าคะ
นะ ดู
อ๋อถ้าไม่ดูนะต้องเข้าไปดูใน
อืม
YouTube นะคะ
บอกใครบอกเขาดิ
บอกคุณผู้ชมค่ะ
เอ อเป็นไงรสชาติคุณแม่
อืมครบเครื่องเรื่องต้มยำ
ครบ กบเรื่องเรื่องต้มยำอืม
มีทั้งเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเผ็ด
นี่ว่ามี เค็มเค็มเกลือนิดหน่อยไหม
ก็เค็มนิดหน่อยเกลือจะให้ใส่น้ำปลาเหรอคะ
อืม เออ
ใส่น้ำปลาก็ใส่กุ้งไปได้เลยนะเนี่ย
อ่า feel เหมือนมาการิต้าอย่างนั้นนะอ่าเพราะว่านางมีแบบสาระหน่งสาระแหน่อะไร feel นั้นเลยแล้วมีโอ้ยมีความเผ็ด
มาการิต้าเขาจะต้องมีเกลือรอบขอบปาก
อ๋อ
เออถึงจะมากินเวลากินนี่ต้องแก้วก็ซด
สุดปะอดีตเคยแรง ตัวตึงโรงแรมรัตนโกสินทร์วันนี้มาเจอเลยตัวตึงโรงแรมอลิซาเบธโห
ใช่
อย่างเอาเลยว่ะแม่ชิ
ตัว เทคสมัยก่อนนะ
โอ้โหยังไง
เจ้านายพาไปกันหมดทั้งกลุ่มสาวๆเออ
อ๋ออุ้ยเหมือนเจ้านายพวกเธอเลยชอบพาไปกินเหล้า เหมือนกันเลยค่ะ
อืม
เหมือนกันเลย
นั่นแหละกลับดึกไงป้าเอามายืนด่าปากซอย
อ๋อ เออชอบเอาเมียกูไปไหนเอาเมียคืนมามีไหมมีใครมาทวงทวงคืนผัวเมียจากพี่โพสไหมอ่ะมาข้าวผัดสับปะรดดีกว่าเขาต้องคลุกคลุกไปใช่ไหมคะใช่แหละค่ะ
อืม
เป็น feel แบบมีหลายอย่างไงอ๋อ feel เหมือนข้าวอบหนำเลียบไหมคล้ายๆ
นี่กลิ่นมาเลยเนี่ยกลิ่นมาเลยกลิ่นของข้าวอบนี่มันจะมี
กินอะไร กินมาเลยกินมาเลยกินอะไรกินแอลกอฮอล์ใต้ปลาช่อน
ไม่กลิ่นกลิ่นเข้ามาเลยไม่ มันมีซอสมีอะไรนี่ไงกลิ่นเขาออกมานี่
เออไหนอะชิมคุณแม่ตักเลย
ทำไมข้าวอบสับปะรดจะต้องมีหมูหยอง
เป็นสูตรของเขานะคะ ตัวข้าวเขาอะเหมือนจะแบบมีความเป็นผงกะหรี่นิดนึงอะเป็นพวกอาหารทะเลก็ยังแบบมาเต็มที่แล้วก็มีเป็น
หมูหยองแล้วก็กุนเชียง
หมูหยองแล้วก็กุนเชียงปกติไม่ค่อยกินสับปะรดในอาหารอะแต่คุณเขาใส่สับปะรดแบบสับปะรดดีอะสับปะรดหวานอะ อืมอร่อยเมนูต่อไปทอดมันกุ้งแล้วกันเนาะมาที่นี่ไม่สั่งราดหน้าเราไม่สั่งทอดมันกุ้งถือว่าไม่มีมารยาทให้เกียรติสถานที่เขาก็คือไม่ต้องมาพักหรอกมากินข้าวได้
feel เหมือนกินสมัยไม่
ทอดมัน
ไม่ใช่
ทอดมันกุ้งของเขาเนี่ย
เด้งนะเด้งไปด้วยกุ้ง
เด้ง เด้งเหมือนจะไอเวลาสมมติว่าถ้าเราเคยเคยกินลูกชิ้นหมูเด้งหรือว่าอะไรกันเด้งแบบตาต้อเลยอะ จำตาต้อได้ไหมเหมือนเอาตาต้อมาชุบแป้งทอดอะอย่างนี้เลยอะ
แต่มันเด้งแบบไม่ใช่ว่ากุ้งแฟบอ่ะ
อืมอืมมันปูอะ
อืม
มันเด้งอะตาต้อทอด
เอามาเอามาอีกชอบชอบชอบแกงส้มเขาโมโหใหญ่แล้วเนี่ย
อืม โมโหโมโหต้องกินแกงส้มละ
เออเนี่ยปุบปับปุบปับปุบปับ
อ่ะมาเออไม่ได้ไปกินพวกตามร้านอาหารที่ปลามาเป็นตัวแล้วก็เป็นไฟแบบนี้นานแล้วเนาะโอ้โห
อืมอ่ะ อ่ะ น้ำเขาข้
ข้นมาก
นข้น
แล้วเขามีน้ำให้เติมด้วยนะเนี่ยถ้าสมมติว่าน้ำงวดอ่ะอืมมี
เออมี refill
refill
มีผักด้วย
ผักก็มี refill น้ำก็มี refill
ผักก็มี refill ด้วย
มึงเอ้ยเรียกน้ำซุปไม่ได้อ่ะแบบ เรียกน้ำซุปไม่ได้เรียกเป็นต้องเป็นน้ำซอสอ่ะคือแบบในตัวเนี้ยคือฉันว่าเขาสับปลาช่อนลงไปใส่ไว้ในนี้ด้วยอืมถ้าไม่ใช่ปลาช่อนก็เป็นทิชชู่นะฮะ
คือ นะ
<laughs> อย่าปลาโปโรงแรมอืม
ของ ของโบราณเขาแกงส้มอ่ะเขาต้องใส่เนื้อปลาลงไปตำ
ต้องแบบนี้เนาะ อืม ต้องสับต้องทุบต้อง
ลงไปตำค่ะไม่ใช่เป็นลงไปทุบ
ลงไปตำอุ้ยกินแบบนี้เลยเหมือนตอนเด็กๆเลยอ่ะ อืม
ตอนโตไม่ได้กินใช่ไหมคะ
เด็กๆเลยเหมือนที่วงเวียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีตอนเด็กๆที่เคยกินแบบนี้เลย
อืมแต่แม่ไม่เคยกินนะโรงเรียนเนี่ย
เธอ เอ้าอะไรอ่ะไม่ได้กินนานมากรสชาตินี้ตั้งแต่เด็กๆอืมไม่เคย
ไม่ได้เคยไปร้านอาหารเลยเหรอคะ
หากินยากนะเอาดีต้องแบบยังไงอ่ะร้านอาหารไทยหรืออะไรแบบสวนอาหารอย่างนั้นอ่ะอืมแล้วมากับผักกระเฉดอ่ะคือที่สุดเลยคือใช่เลยอ่ะ
แล้วมีปลาแล้วมีปูด้วยนะเนี่ย
มีปูด้วยเหรอ
นี่ไง
ไหนวะ
นี่ไง
ตลกละใครเราทำเป็นปูดูดิ
เมื่อกี้คุณเขายกมาเขาบอกเนี่ยมีปูด้วยไหนอะปูอ๋อนี่ไงเป็นแครอทปูอุ๊ย
เฮ้ยอะไรอ่ะร้อน
ร้อน
ฉันน่ะชอบเป็นคนชอบกินน้ำซุปใช่ไหมไม่ได้ชอบกินเนื้อปงเนื้อปลาอะไรเท่าไหร่ใช่ปะเพราะว่าบางทีมันแบบมันแข็งมันแห้งมันสากอย่างนั้นอ่ะอันนี้คือนุ่มเลยเอามาเพิ่มสิหนูรออะไร
กำลังตากคาคุณขา
เร็วโอ๊ะโอ๊ะนี่อืม
น้ำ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  น้ำนี่น้ำนี่น้ำนั่นไม่ร้อนนะ
อืมอืม อ่ะจะงวดละจะงวดละ
งวดไหน
งวดเนี้ยออกมาได้ยังไงผิดไปตัวเดียวอ่ะเมนูสุดท้ายห่อหมกทะเลมาแล้วปลามายวงเบลเลอร์ขนาดนี้เอาพูดอ่ะพูดก็พูดที่ไหนเขาให้ปลายวงเบลเลอร์ขนาดนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสามสิบห้าปีผ่านมาของขึ้นราคาหมดแล้วอันนี้รู้แล้วเนาะ
งวดนี้เหรอ ทอดด้วย ปลาเขาทอดก่อนนะเนี่ย
เหรอ
นี่ไงมันเป็นสีอย่างเงี้ย
อืม อืม รสชาติเขาหอมมันนะเธอ
กำลังวิเคราะห์ว่านี่ปลาอะไร
อืมหอมมันเอ้ยปลาเออปกติเขาจะใส่เป็นปลาธรรมดาเนี้ยเป็นปลาทอดนะฮะอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวปลดป้ายราดหน้าลงแล้วเดี๋ยวเอา ไอ้ แกงส้มแปะสาขึ้นอร่อยมากอาหารอร่อยทุกอย่างที่จริงถ้าเกิดว่าไม่ได้มาพักแวะเข้ามาทานอาหารก็ได้เหมือนกันบรรยากาศคือเอาจริงๆเดี๋ยวนี้ก็คือหลายๆคนชอบแบบสถานที่เก๋ๆอะไรเงี้ยก็มานั่งได้ coffee shop ก็มีอะไรก็มีร้านอาหารก็มี
กลางคืนน่าจะมีดนตรี
กลางคืนมีดนตรีใช่ไหมฮะไม่ต้องมีดนตรีใช่ตีกะละมังแล้วแต่วันอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วการสอบถามมาได้แต่ว่าห้องอาหารเนี่ยเขาก็เปิดให้ทุกคนเข้ามากินอาหารอยู่แล้วมากันได้นะคะโรงแรมอลิซาเบธนะคะตรงข้ามประดิพัทธ์สิบสองนะคะโรงแรมอลิซาเบธนะคะมาทานกันได้ที่แนะนำคือราดหน้าเส้นทอดนี่อร่อยมากอีกหนึ่งอย่างที่ฉันแนะนำเลยคือแกงส้มปลาช่อนทอดปลาซะอร่อยที่สุด ไอติม ไอติมเอามา เมื่อกี้เป็นขั้นตอนการฝากของคาวอันนี้ส่วนของของหวานตามมาได้มาไอติมตามมาได้คุณแม่ส่วนของหวานเพิ่มเติมแล้วอันนี้เขามีที่มาเดี๋ยวให้คุณเปามาเล่าให้ฟัง
มาจากไหน
มาจากไหนเอ่ยไอติมถ้วยนี้
อันนี้ถ้วยนี้จะเป็นไอศกรีมในวัยเด็กของคุณพ่อเงี้ยคือพอดีคุณพ่อเคยทานไอศกรีมเป็นไอศกรีมกะทิแล้วปรากฏว่าร้านเขาก็เลิกขายไปเงี้ยแล้วทีนี้เหมือนพยายามไปตามหากินอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เคยเจออะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยเหมือนเราก็เลยไปผลิตเองเลยครับผมแก้สูตรเงี้ยจนมันใช่เลยเงี้ยครับผมืเป็นไอศกรีมสูตรโบราณเงี้ยครับ
โอ้ ฮะอืม อืม ฮะ อ ม อืมก็
อายุก็น่าจะประมาณสักเจ็ดสิบปีเงี้ยครับ
ฮะ
<chuckles> ใช่หมายถึงนับนับอายุคุณพ่ออย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อฮะก็คือว่าเป็นรสชาติดั้งเดิมสมัยก่อนเมื่อเจ็ดสิบปีที่แล้วเลยอย่างนี้โอเคเดี๋ยวต้องชิม
ใช่ ใช่ซึ่ง นี้ก็จะเป็น signature ของเรา
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะก่อนชิมเรียกเขาว่าพี่ด้วยเธออายุน้อยกว่าเขา
ตัว
พี่ไอติม
พี่ไอติมนี่จะเรียกว่าคุณปู่ไอติมแล้วสมัยก่อนเขาก็มีเหมือน fruit salad ใส่ลงมาอย่างนี้เหรอคะหรือว่าเรามาปรับเพิ่ม อ๋อมาปรับเพิ่ม
อืม
เฮ้ยทำไม
เขามีกลิ่นของการอบควันเทียนด้วย
โอ้โหแล้วก็มีกลิ่นของปลาช่อนแปะซาด้วยตอนนี้หนูขโมยซีนมากหนูอย่าหิวแสง อืม มันเหมือนอบควันเทียนเนาะเป็นไอศครีมกะทิอบควันเทียนกับไอศครีมกะทิหลายที่อ่ะเนื้อมันจะเป็นสักๆอ่ะมันจะเหมือนเป็นเกล็ดๆแล้วอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยคือเนียนเนียนแบบเนียนไปเลยอ่ะแล้วก็มีกลิ่นควันเทียนหอมชัดเจนอ่ะอุ้ยอร่อยเออไม่ค่อยได้กินไอติมแบบนี้เลยอ่ะป้ายมีรัดหน้านะคะแล้วก็มีแกงส้มปลาช่อนแปะซะนะคะแล้วก็มีไอศครีมกะทิอบควันเทียนนะสามป้ายเดี๋ยวไปขึ้นเพิ่มนะคะโอเคเหมือนเหมือนเป็นทางบอกทางอ่ะทางเลี้ยวกรุงเทพสระบุรีอะไรเงี้ยอ่ะตามมาทานกันได้นะคะที่โรงแรมอลิซาเบธนะคะครั้งหน้าค่ะเกษตรสำราญแม่ชีก๊อตจิจะพาไปไหนต้องรอติดตามนะคะแล้วก็ชุดจะเป็นชุดคู่หรือเปล่าต้องรอติดตามด้วยนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม
หมดแล้วอะไปซื้อเพิ่มดีป่ะ เพื่อคอนเทนต์ ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อร่อยมาก
อร่อย กินต่อ